ถ้ามันมีอะไรอยู่ที่นั่นล่ะ
บอกป้าว่าสวยแล้วก็ป้าถึงเขาจะให้ฟรีๆไหมโอเคเธอจะไปด้วยไหม
โอเคไปกันเลยวันนี้ขายดีๆนะขายเฮงๆรวยๆนะ
ลาลาลาวันนี้จะกินอะไรดีนะไปดูดีกว่าอุ้ยมีร้านผลไม้อยู่แม่ค้าคนสวยคะนี่เท่าไหร่คะ
แหมก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นหรอก
โอ้อันนี้ก็แซ่บๆเหมือนแม่ค้าเลยแม่ค้าก็สวยเหมือนดาราเลยผิวผิวก็สวยด้วย
แหมไม่ขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวแถมให้หมดหมดไปเลย
แหมป้ายอนี่เอง
เอาอะไรบ้างจ๊ะหนู
เอานี่ด้วยเอานี่อะไรก็เอานี่ด้วยค่ะ
มีด้วยใช่ไหมเดี๋ยวพี่แถมไปเยอะๆเลยโอ้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ราคาถูกๆเลยนะตาถึงนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะพี่สวยแล้วก็ใจดีด้วยนะคะ
พี่ โอ้ยชมขนาดนี้เอาขนมไปกินให้หมดเลยจ้า
ขอบคุณค่ะพี่โอ้วันนี้ได้เยอะเลยชมนิดชมหน่อยได้มาตั้งเยอะ
อุ้ยขายของก็หมดทำไมได้เงินมาแค่นี้เองหรือว่าจะเปลี่ยนสินค้าดี
อืม
เวลาต่อมา
บอกป้าว่าสวยแล้วก็ป้าถึงเขาจะให้ฟรีๆไหม
เธอฉันไม่ค่อยอยากบอกนะแต่ว่าฉันจะบอกก็ได้นะ
เราไปแอบเอากันไหมโอเคเธอจะไปด้วยไหม
โอเคไปกันเลย
โอเคได้นะ
อะไรล่ะอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ร้านนี้นายเฮ้
อุ๊ยลูกค้าแสนสวยมาแล้ว
โอ้ยไม่ได้สวยกว่านั้นหรอกแหม
อุ๊ยหนูคนใหม่ก็สวยเหมือนกันนะแหมพูดขนาดนี้จะเหมาเลยนะโอเคเอาหมดเลยนะโอเคได้จ้ะเอาหมดเลย
เอานี้ด้วยนะคะ
ขอเอานี้เลย
เอานี้
นี่ค่ะเอาไปเลยไหมคะไม่ต้องถอนขอบคุณค่ะโอ้โหได้ขนมมาเยอะเลยอ่ะ
แล้วก็เสียเงินให้ป้าเยอะเหมือนกันนะ
เออใช่ได้กำไรมาเยอะเลย
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ